สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสูตรคำนวณเลขเด่นบนสองตัวนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้หลักแสนคูณสองหลักหมื่นคูณหนึ่งนะคะ แล้วก็หลักร้อยคูณสองแล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยคูณสองนะคะหกคูณสองนะคะ ได้สิบสองใช้สองตัวท้ายนะคะ บวกสองบวกนะคะห้าคูณสองได้สิบใช้ศูนย์นะคะ แล้วก็บวกสองคูณสองเป็นสี่นะคะสองบวกสองเป็นสี่นะคะ แล้วก็บวกสี่นะคะ เป็นแปดเลขเด่นตัวแรกคือแปดนะคะแปดบวกหนึ่งนะคะ ได้เก้าเลขที่ออกนะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือแปดแล้วก็เก้านะคะ เลขที่ออกคือเก้าเจ็ดเก้านะคะ เดินที่สิบหน่วยเท่านั้นนะคะเลขเด่นที่เข้านะคะก็คือเก้านะคะ หลักหน่วยงวดถัดมานะคะ หลักแสนคูณสองหลักหมื่นนะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็หลักร้อยคูณสองหลักหน่วยนะคะ คูณสอง หนึ่งคูณสองนะคะ ได้สองบวกตามด้วยศูนย์นะคะ บวกเก้านะคะ คูณสองได้แปดนะคะ บวกหกคูณสองนะคะ ได้สิบสองนะคะ ใช้สองสองบวกศูนย์บวกแปดนะคะ แล้วก็บวกสองนะคะ ได้สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สามเลขที่ออกนะคะศูนย์หกสามนะคะ เข้าที่สามนะคะ หลักหน่วย หกคูณสองนะคะ แล้วก็หลักหมื่น หลักร้อยคูณสองนะคะ หลักหน่วยคูณสอง หกคูณสองได้สิบสอง ใช้สอง สองบวกศูนย์ บวกศูนย์คูณสองนะคะ บวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะคะ แล้วก็บวกหนึ่งคูณสองได้สองนะคะ เลขเด่นที่ได้ตัวแรกนะคะก็คือสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า เลขที่ออกนะคะ สาม เก้า ห้า นะคะ เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือห้านะคะ งวดถัดมาเลยนะคะ หลักแสนนะคะ คูณสอง หลักหมื่นนะคะ หลักร้อยคูณสอง แล้วก็หลักหน่วยคูณสองนะคะ เก้าคูณสองได้สิบแปด ใช้แปดบวกสี่นะคะ บวกสามคูณสองได้หก บวกเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่นะคะ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง บวกหกเป็นสิบแปดนะคะ สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสองนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ หก ศูนย์ สาม เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือสาม งวดถัดมานะคะ หลักแสน หลักหมื่น หลักร้อย หลักหน่วย สองคูณสองได้สี่ บวกด้วยห้า บวกหกคูณสองได้สิบสอง ใช้สอง บวกสองคูณสองเป็นสี่นะคะ สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะ บวกสองเป็นสิบเอ็ด บวกสี่เป็นสิบห้า เลขเด่นตัวแรกคือห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งได้หกนะคะ เลขที่ออก หก สอง หก นะคะ เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือหกหลักแสนนะคะ หลักหมื่น หลักร้อย หลักหน่วย เก้าคูณสองได้สิบแปด บวกตามด้วยเก้า บวกตามด้วยสองนะคะ แล้วก็สี่คูณสองนะคะ เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดนะคะ เป็นยี่สิบเจ็ด เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะ เลขที่ออก สี่ แปด หนึ่งนะคะ เลขเด่นที่เข้านะคะ ก็คือแปด งวดถัดมานะคะ หลักแสนคูณสอง หลักหมื่น หลักร้อยคูณสอง แล้วก็หลักหน่วยนะคะ แปดคูณสองนะคะ ได้สิบหกใช้หกนะคะ บวกตามด้วยหลักหมื่นเลขศูนย์ บวกตามด้วยหลักร้อยคูณสอง สี่คูณสองเป็นแปดนะคะ แล้วก็บวกเก้าหลักหน่วยท้าย หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ คูณสอง ได้แปดนะคะ หก บวกศูนย์บวกแปดนะคะ เป็นสิบสี่ สิบสี่นะคะ บวกแปด เป็นยี่สิบสองนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ รอผล เด่นนะคะ สองแล้วก็สามนะคะ สิบหกเดือนสี่นะคะ สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือสองแล้วก็สามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ